สวัสดีทุกๆท่านค่ะ เปิดคลิปมาก็นำภาพนะคะ ภาพ เก่าๆที่ตอนน้องปีใหม่อยู่ที่เจ้าของเดิมนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมาให้ได้รับชมกัน บางท่านนะคะ เข้ามาติดตามช่องแม่วาก็อาจจะยังไม่ทราบนะคะ ความเป็นไปเป็นมาของน้องปีใหม่มาอยู่กับแม่วาได้อย่างไรนะคะ แม่วาก็ขอนำภาพความหลังนะคะ เบื้องหลังน้องปีใหม่นะคะ มาให้ได้รับชมกัน น้องปีใหม่นะคะ ป่วยเป็นโรคหัดนะคะ ขึ้นสมองพิการนะคะ พิการทั้งตัวเป็นน้องหมาติดเตียงนะคะ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย ไม่สามารถสั่งการได้เลยนะคะ สมองก็คือว่าเขาตายด้านไปแล้ว ก็ได้แต่นอนหายใจรวยรินนะคะ อยู่ที่เจ้าของเดิมเขา แม่วาก็สงสารนะคะ เพราะว่าไม่มีใครดูแลก็นอนอยู่ที่ขนำโดดเดี่ยวเดียวดายไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ ก็มีคนดูแลคอยป้อนน้ำนะคะ ป้อนน้ำแล้วก็ป้อนข้าวให้บ้าง แม่วาก็ไปรับน้องมานะคะ รับน้องมาดูแลเมื่อวันที่2 มกรานะคะ ปีที่แล้ว มาจนณปัจจุบันน้องปีใหม่นะคะ มาอยู่กับแม่วาได้1ปีเต็มที่เราดูแลกันมานะคะ มาแรกๆก็คือนอนแบบมนุษย์ตัวแข็งเลยนะคะ ตัวแข็งไปทั้งตัวเลย ขาก็ยกไม่ได้ ขาหน้าขาหลังแข็งไปหมดเลย เพราะว่าน้องอยู่กับเจ้าของเดิมนอนอย่างเดียวเลยนะคะ 2 เดือนเต็มๆ นอนจนแผลกดทับนะคะ ถ้า มีน้องอยู่คนหนึ่งนะคะ เขาดูแลอยู่ ถ้าน้องไม่ไปกลับ น้องพลิกอีกด้านหนึ่ง หรือไม่ไปป้อนน้ำให้กับปีใหม่ ปีใหม่ก็จะต้องนอนแบบเมื่อยข้างเดียว แล้วก็อดน้ำนะคะ แม่วาก็มาทำกายภาพนะคะ กายภาพขาให้น้อง คอยบีบ แล้วก็นวดใต้ฝ่าเท้าเพื่อให้เลือดลมนะคะ ไหลเวียนมาเลี้ยงที่ฝ่าเท้า แล้วก็ คลาย เส้นเอ็นนะคะ เพราะว่าตามข้อนี้แข็งแข็งมากเลย ทั้งขาหน้าขาหลังนะคะ แม่วาก็ได้พาน้องนะคะ ไปที่โรงพยาบาล คุณหมอเขาก็ได้ทำการเทสนะคะว่า ขาหน้าขาหลังน้องก็ยังมีความรู้สึกนะคะ แต่ขาหน้านี่ก็ไม่ค่อยรับรู้นะคะ แม่วาก็พยายามนะคะ คอยยืดขึ้นยืดลง แล้วก็แกว่งไปข้างหน้าบ้าง ข้างหลังบ้างนะคะ แล้วก็หมั่นทำให้น้อง เช้าแล้วก็เย็นนะคะ แผลน้องมานี่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ ใหญ่แล้วก็ลึกมากๆเลย ลึกจนเรามองเห็นกระดูกสีขาวๆนะคะ แล้วก็ความลึกนี่ผ้าก๊อซผืนใหญ่ๆก็สามารถยัดลงไปในแผลได้สัก3ผืนนะคะ แม่วาก็ต้องคอยล้างแผลให้น้องทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ แล้วก็ต้องคอยดูแลความสะอาดนะคะ เวลาที่น้องฉี่ถ้าเปียก ผ้าก๊อซนะคะ ที่แปะแผลให้น้องแม่วาก็ต้องทำการเปลี่ยนให้นะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการอับชื้นทำให้แผลติดเชื้อ การที่เรานะคะดูแล หมานะคะ ที่เป็นแผลกดทับค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าน้องเขาจะนอนทับแผลอยู่ตลอดเวลา เราก็ต้องหมั่นพลิกแถบซ้ายบ้าง แถบขวาบ้างนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้แผลนะคะ กดทับมากนะคะ ก็ทำแบบนี้มานะคะ เกือบปีนะคะ แล้วพอ ทำกายภาพให้น้องแล้วแม่วาก็จะจับน้องนะคะ ตั้ง ทำการหัดให้น้องทรงตัวมาแรกๆเลยต้องดัดทั้งขาหน้าขาหลังนะคะ กว่าจะ ทำให้อยู่ท่านี้ได้ค่อนข้างยาก เพราะว่าน้องตัวแข็งไปทั้งตัวเลย อีกอย่างหนึ่งน้องน้ำหนักเยอะนะคะ 20 กว่ากิโล มันก็ไม่ง่ายเลย เพราะว่าแม่วาคนเดียวกว่าจะจับน้องได้แบบนี้ แล้วน้องก็ฝืนนะคะ ต้องหาอุปกรณ์นะคะ มาคอยหนุน แล้วก็ กว่าจะจับล็อกให้อยู่ในท่านี้นะคะ ค่อนข้างยาก นี่ก็คือสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่บางท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่าทำไมแม่วาไม่เอาน้องนะคะ ออกไปนั่งข้างนอกบ้าง ไม่เอาน้องไปเดินเล่นบ้างนะคะ นี่ก็คือสภาพน้องนะคะ แม่วาก็อยากให้ทุกๆท่านได้เห็นนะคะว่า สภาพขาน้องไม่สามารถช่วยเหลือได้เลยนะคะ ไม่สามารถช่วยแม่วาพยุงตัวให้ลุกขึ้นได้ ลำพังแม่วาคนเดียวนะคะ ที่ดูแลน้องมาต้องคอยยกน้องนะคะ พลิกด้านซ้ายบ้างด้านขวาบ้าง เป็นปีๆนะคะ จนหลังแม่วานี่นับปวดไปหมดเลย จนคุณยายหมอนะคะ ท่าน คอยส่งนะคะ ยาน้องปีใหม่ ส่งอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ แถมจะต้องส่งยามาให้แม่วากินแก้ปวดหลังด้วย แม่วาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ คุณยายหมอที่ท่านคอยเมตตานะคะ น้องปีใหม่ซื้อเบาะรองนอนนะคะสำหรับหมาป่วย อุปกรณ์ที่นอนนะคะ ก็คอยส่งมาให้กับน้องปีใหม่ แล้วก็อีกทุกๆท่านนะคะ ที่แม่วาก็ต้องขอขอบพระคุณที่คอยนะคะ คอยซื้อยาทาแผลให้กับน้องปีใหม่ ส่งแผ่นรองซับนะคะ มาไว้รองให้น้องฉี่ตลอดมานะคะ น้องปีใหม่จะไม่ดีได้ขนาดนี้นะคะ ถ้าแม่วาขาดทุกๆท่านที่ช่วยกันสนับสนุนแล้วก็ร่วมกันดูแลน้องปีใหม่นะคะ ก็อยากให้ทุกๆท่านนะคะได้รับชมนะคะ ว่าน้องปีใหม่จากหมาที่นอนแบบรอหมดลมหายใจ แล้วก็นอนแบบไม่มีความหวังนะคะ จนมาวันนี้น้องเก่งแล้ว สามารถ ยกคอได้ ตอนนี้ก็ยกแขนหน้าได้ ขาหลังได้ แต่ก็ยกได้ไม่สูงเท่าที่ควรนะคะ สามารถกินอาหารเองได้ ช่วยตัวเองได้ประมาณหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าน้องจะ ไม่สามารถ ลุกขึ้นเดินได้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ดูแลกันไปนะคะ แค่นี้แม่วาก็ดีใจแล้ว อย่างน้อยนะคะ แม่วาก็ดูแล แผลให้น้องจนหายขาดแล้ว ไม่มีบาดแผลแล้ว คลายความเจ็บปวดให้กับน้องได้ แค่นี้แม่วาก็ดีใจมากมายแล้วนะคะ เพราะว่าแม่วารู้ แม่วาอยู่กับน้อง แม่วารู้ว่าน้องอ่ะเขาเจ็บแผล เขาปวดแผลตั้งแต่ตอนเขามานะคะ พอเราเห็นตัวเขานะคะ ไม่มีบาดแผลแล้วเราก็ดีใจนะคะ ที่เราร่วมสู้กันมาจนครบ1ปีแล้ว มันมีอะไรอะไรที่ดีขึ้นเยอะนะคะ สามารถ ช่วยเหลือตัวเองได้ก็ค่อนข้างเยอะ แม่วาทำคลิปนี้นะคะ แม่วาก็อยากให้ทุกๆท่านนะคะ ที่ร่วมกันนะคะ ร่วมกันทำบุญช่วยกัน ต่อชีวิตให้กับน้องปีใหม่ ให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น มีอาหารกิน เวลาหิวน้ำก็มีคนป้อน มีคนดูแล เวลาเมื่อยเขาก็ร้องเรียกนะคะ ก็มีคนมาคอยพลิกซ้ายพลิกขวาให้เขา ก็ไม่ต้องอยู่โดดเดี่ยวนะคะ เหมือน อยู่ที่เดิมนะคะ ตอนนี้ก็มีชีวิตใหม่ แม่วาก็ไม่หวังสิ่งใดมากนะคะ ไม่ต้องถึงขั้นแบบลุกขึ้นวิ่งได้ แค่ว่าน้องช่วยเหลือตัวเองได้แค่นี้ แล้วก็ขอให้น้องมีสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคแทรกซ้อนนะคะ แค่นี้ก็พอแล้ว ส่วนท่านใดนะคะ ที่จะเมตตาน้องปีใหม่ก็ส่งแผ่นรองซับนะคะ มาให้กับน้องปีใหม่ได้ เพราะว่าน้องปีใหม่เขาต้องใช้ทุกวันนะคะ ก็ค่อนข้างเปลืองด้วย ก็ส่งมาได้นะคะ เดี๋ยวแม่วาก็จะปักหมุด ใต้คลิปไว้ให้นะคะ แล้วก็อาหารน้องปีใหม่ด้วยนะคะ อาหารน้องหมา ซึ่งน้องปีใหม่ก็กินเปลืองนะคะ กินเปลืองมากๆเลย ก็ขอเป็นเพชรดีกรีนะคะ เพราะว่าน้องกินอย่างอื่นแล้วน้องท้องผูกนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่วาก็ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกๆความเมตตา แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ร่วมเอาใจช่วยนะคะ ให้กับน้องปีใหม่ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงณบัดนี้นะคะ 1 ปีเต็ม ก็อยากให้ทุกๆท่านนะคะ ก็ได้รับชมว่าชีวิตใหม่ของน้องปีใหม่เขาก็มีความสุขนะคะ มีความสุขอยู่ที่บ้านมีบุญลูกแม่วา นี่นะคะ ก็นั่งได้ประมาณหนึ่งเท้าก็งอได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่วาก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ที่ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ แล้วก็ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นค่าขนมให้กับเด็กๆด้วยนะคะ อย่ากดข้ามนะคะ ขอบคุณค่ะ